เอากล่องมาเก็บของเล่นเดี๋ยวนี้เร็วๆเข้า จุ้ย จุ้ยจ๋า
ไปได้ แต่
ทำไมขายไรขายไรหรอ ขายอะไรคะ
ปีบัก ปีบัก
เนี่ยยายจิ้มสีส้ม เอ้ยขายอะไรจิ้มเหรอ
บนแดง
ตาดิงดิงก่อน ตาดิงดิงดะดิงดิงดะดุงดุงดะดิงดิงดะดุงดุงดะดิงดิงดะดุงดุง ดิงดิงดุงดุง
ใจ ใจบอ
อ่ะใส่บอยใส่บอย
เก็บตามหน่อย
บอยจ๋าก่อน
หนูเอาอะไรใส่บอย แขนบอยหาอีกอันนึงหาอีกอันนึงหาอีกอันนึงไหนอีกอันนึงอยู่ไหน
นี่แหละจะอยู่ตรงไหน
ทิ้งไปแล้วได้ยังไงแขนบอย
อยู่นี่แหละอยู่ของกับของเล่นมันเนี่ย
ไปหาแขนบอยให้เจอ ทิ้งไปแล้ว
เด็กบอกออกเลย
แกล้งบอยทำไม
ในรถไฟ
จิ้ม
ไหนปุ้นปุ้นอยู่ไหนปุ้นปุ้น ปุ้นปุ้นอยู่ไหนคะปุ้นปุ้นนะลูก
ไปแล้ว
ทิ้งไปแล้วที่ไหนนะ ปุ้นปุ้นไหนลูก
กินกะ กินกะ
จิ้มจิ้มมาแล้วจ้า
กินกะ
ไหนจิ๊บดูจุ้ยทำใหญ่ ทำใหญ่ขา แขนบอยเอาอะไรใส่บอยเนี่ยทำไมทำบอย แกล้งบอยทำไม
ใจเลย
ฮะ อาใส่แขนให้บอย
ใจจริงใจเยอะ ใจเตอ
แกล้งบอยทำอาใส่เชือกให้บอยเร็ว ใส่เชือกบอยเร็ว ใส่เชือกให้บอยเร็วๆเข้าเออเก่งๆเอาใส่เชือกให้บอย
ใจบอก
บอยไม่มีแขนเหรอลูก
ใจบอก
หนูแกล้งบอยทำไม
ใจคิดใจเลย
อ่ะใส่ให้บอยใส่ให้บอยใส่เชือกอนุทำอนุทำตุ้ยเก่งๆก่อนไหนใส่แบบไหนเชือกให้บอยนะ ไหนใส่แบบไหนเชือกนะ
ใจเตอ
เอาใส่เชือกรู้แล้ว
จะได้ไหมจะไปตีบอยสลเนาะ
คิดใจเลย
<laughs>
ใจเลยใจเลย
บอยไม่มีแขนจะใส่ยังไงล่ะ
นอน
ไปนอนไป ตุ้ยไปนอนไปลูกไป ไป